สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชม Toyota Camry แบบผ่อนได้บ้างนะครับ รุ่นนี้ปี 2003 2.4 ออโต้ สภาพสวยงามครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ลองชมดูได้ สนใจไปดูรถนะครับ อยู่ที่สระบุรี ราคาเปิดมา 195,000 บาทนะครับ สนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรอง ตรวจสอบสภาพนะครับ เน้นว่าแบบผ่อนนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับแบบผ่อนนะครับ ถ้าแบบสดก็เดี๋ยวค่อยดูตัวอื่นนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารุ่นนี้และเราไม่มีเงินสดนะครับ ก็ใช้เครดิตนะครับ จะถูกจะแพงก็แล้วแต่พิจารณานะครับ ให้ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ เขาให้ 3 ปี เพราะว่ารถมันปีลึกแล้วนะครับ แต่ก็ยังผ่อนได้อยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้แล้วก็กำลังหารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกแล้วกันนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าชี้สภาพนะครับ ที่เหลือใครสนใจก็ไปพิสูจน์ตรวจสอบได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนอยู่แล้ว ทีนี้เราใช้แบบผ่อนก็ต้องอยู่กับเรานะครับว่าเครดิตเราถึงหรือเปล่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าใครเน้นหาเอาไปใช้งาน เอาไปต่อยอดนี่นะครับ ตัวนี้ก็หรูหราเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า เรือนไมล์3สี ระบบกันลื่นไถล เซ็นเซอร์หน้าท้ายนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจ ถ้าชอบจริงนะครับ ให้ไปดูรถทดลองขับนะครับ เบื้องต้นผมเช็คแล้วถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลย เหลืออย่างเดียวคือไปสตาร์ทเครื่องและติด แล้วลองขับดูครับ นี่ครับสภาพภายในยังใหม่อยู่มากๆนะครับ ลองชมดูได้สังเกตดูได้นะครับ ลองชมดูแล้วไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับตัวนี้ ลองชมดูก่อนสวยถูกใจสมาชิกก็อย่างที่บอกครับ เตรียมเอกสารไปโทรเจรจาสอบถามนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งาน ลองเจรจาสอบถามพูดคุยกันดูได้เลยนะครับ นี่ครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีโดนครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ใครสนใจจริงให้ไปทดลองตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ปี 2003 2.4 ออโต้ตัวท็อปนะครับ เอาไปใช้งานกันในสภาพสวยๆแบบนี้น่าสนใจครับ ที่เหลือไปดูไปตรวจสอบนะครับ รูปมีมาน้อยครับ เพราะว่าแถมมีไม่ชัดอีกต่างหากต้องขออภัยครับ ลองชมดูตัดสินใจดูครับ